สวันดี่ะคทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็เข้าสู่หน้าร้อนกันแล้วนะคะเพราะว่าหน้าหนาวของเราจะหมดไปเพราะว่าฟันในไวจะไม่ออกปากแล้ววันที่หนึ่งที่ผ่านมานี่เขาเพิ่งบอกเองบอกว่าประเทศไทยเข้าสู่หน้าหนาวแล้วไม่จริงอ่ะแม่งเวลาประเทศไทยเข้าสู่หน้าหนาวนู่นอ่ะมาเลเหมือนตอนที่เราไปเรียนเลยบางทีก็ไม่มาจริงจริงไม่ต้องแจ้งเตือนก็ได้นะมาแบบไม่ต้องมีมารยาทก็ได้กูชอบเอ้ยวันนี้เว้ยมันเป็นอีกรอบหนึ่งดีกว่านะก็ผมนะเคยดัดฟันมาแล้วรอบหนึ่งตอนสมัยหนุ่มๆโคตรนานอ่ะไม่ตอนนั้นช่วงแบบว่ามปลายไง ทุกคนก็ฮิตแบบดัดฟันอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ดัดไปแล้วรอบหนึ่งตอนประมาณปี2ปี3เอาเหล็กดัดฟันออกหมอบอกให้ใส่รีเทนเนอร์ไม่เคยใส่ใส่ได้อยู่ประมาณแค่ปีหนึ่งรู้สึกว่ามันลาคาญชีวิตทิ้งไปเลยพอทิ้งไปเสร็จปุ๊บตอนนี้มันเริ่มลับมาเหยิ่อนอีกแล้วพมีถ่ายเลยเมียไห้คนเห็นข้างๆว่าฟันแม่มไงไวเหยิ่ตอันออกมานิดเดียวเองคือมันออกมาจากเดิมนิดนึงแล้วมันรู้สึกว่าเหยิ่นตอนนั้นเนี่ยประมาณมสมัง้งไปนั่งอยู่หน้าเซ็นทันกําลังจะกลับบ้านย ผู้ชายคนนั้นทาไมฟันมันเยินขนาดนั้นคือมันออกมาแบบเยินมากๆซึ่งเลยคิดว่าแบบเฮ้ยแม่งไม่ได้แล้วว่ะครูควรต้องทําอะไรกับฟันแล้วถ้าปล่อยไว้อีกสัก3ปี5ปีแม่งกลัวจะเป็นแบบนั้นก็ได้ <ๆ S 1> ก็เลยกลับบ้านไปบอกแม่ขอดัดฟันเถอะแม่แบบอ่ะโอเคลูกอ่ะโอเคพาไปเรียบร้อยสุดท้ายได้ดัดก,ก็ดีดีเลยตอนนั้นคือกลับมาแบบฟันแบบปกติแล้วแต่หลังจากที่ไม่ใส่รีเทนเนอร์มันเริ่มกลับมาเยินแต่มันไม่ได้เยินเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเยินกว่านี้แต่ตอนนี้มันเริ่มรู้สึกว่ามันเยินถ้าปปล่่อยไวว้้กกาานีีสัระมณแบบ3 มันอาจจะกลับไปเป็นแบบเดิมได้ก็วันนี้เดี๋ยวจะไปหาหมอปรึกษาหมอว่าจะเป็นยังไงถึงแล้วถึงแล้วนะคะเดนเตออะไรอยู่ที่สุข,สขุมวิท 39, 39. ออหาไม่ยากเข้ามาในซอยสุข,ขุมวิท39แล้วก็เจอเลยเป็นอพาร์ตเมนต์ข<ม>้างบนน่ะอันนี้ก็อยู่ข้างใต้ตึกเหมือนได้มาหาหมอเองก็ยมาทำ้องมีฟัน<ป>ด้วยกับขุนิปูลทุกอย่างมา นี่ไหนขอดูหน่อยเป็นยังไงบ้างที่พอ่อฟายโอ้ยดูดีได้ว่ามันขาวขึ้นนะขาวขึ้นแค่รอบเดียวเองคือได้เป็นคนที่ฟันตายแล้วก็รักษาลากไปแล้วทีนี้ฟันมันก็ฟื้นกลับขึ้นมาไม่ใช่นั่นเนซอมบี้เปล่า <c oughs> ไม่ไ เออนี่ฟันมันเหลืองมันดำต้องกอกนะต้องกอกพอๆอกไปปุ๊บก,ก็เนี่ยเรากลับมาหาหมออีกรอบหนึ่งแต่รอบนี้หมอรากแฟนมาด้วยค่ะไ,ไม่ไหวแล้วหมอดูอยิ่งไหนฟันเป็นยังไงฟันเป็นยังไงคือฟันมันเหยืน่นครับอ๋อมันเหยื่นขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนอนะ่ะผมเคยดัดฟันแล้วรอบนึงแล้วพอตอนนี้พอเอาเหล็กออกผมไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์เลยกี่ปีแล้วคะแปดปีอ้จัดไปหมอทำหาแล้วจัดไปทุกคนฉันเป็นผู้ช่วยนักแพทย์เก่านะจ๊าบอกเลยโชว์รูปก่อนนี่ ฉะนั้นเชื่อฉันถ้าเกิดจะทําฟันฉันเลือกต้องหาที่คลินิกที่สะอาดไว้ก่อนนะต้องสะอาดแกรู้ป่ะเวลากว่าจะใช้แต่ละอย่างมันผ่านปากแต่ละคนอ่ะใจ่ป่ะไม่ได้นะได้ทําที่นี่ฟอกฟงฟอกฟันแล้วก็แบบนู่นนี่นั่นบาบาบาตามมาดีเดี๋ยวพาพี่ไวเข้าไปได้เดี๋ยวเรามาดูกันบัตรเราไปให้หมอดูเดี๋ยวก่อนสรุปจะให้หมอฟันหรือหมอดูนี่มุกเหรอ คือหมอครับอันเนี้ยผมแบบสงสัยเลยถ้าผมใส่รีเทนเนอร์เหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยมันสามารถกลับไปเหมือนเดิมได้ไหมมันจะทําได้แค่คงสภาพฟันนปัจจุบันก็ทําตอนเนี้ยมันก็จะคงฟันยืนไงก็จะยืนตลอดไงมันก็จะไม่เข้าไงอย่ากลัวอย่กัวหลายของไว้คือมีซ้อนเกยด้วยแล้วก็ปลายฟันไม่ได้เรียงแล้วก็เริ่มมีความยืดนิดนึงมันก็จะทําได้แต่ว่ารีเทนเนอร์ก็ทําได้แค่คงสภาพฟันไม่สามารถแก้ไขตําแหน่งของ ได้ก็เลยบอกว่า,างั้นลองปรึกษาหมอเป็นเหมือนแบบดัดฟันใสแต่ผมก็ไม่รู้ว่าดัดฟันใสมันดีกว่ายงไก็จริงๆเครื่องมือจัดฟันใสมันเป็นเครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นมาเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นระยะเวลาในการจัดฟันมันเลยน้อยกว่าปกติทําความสะอาดง่ายแล้วก็ไม่มีเหล็กไม่มีโลหะอะไรพวกนี้คะ่ะมาหลคัคไ เพราะฉะนั้นลดปัญหาการเหล็กหลุดเครื่องมือตัวนี้นะคะเป็นเครื่องมือจากพันสายก็คือตามชื่อเลยมันก็จะดูใสอ๋อโอเคเห็นแล้วตอนแรกถ้ามองไกลๆมันก็จะไม่เห็นเลยใช่แต่นี่ไม่ร<ม>ู้เลยอะคือถ้าสมมติว่าผมใส่ไปแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเหมาะมากกับคนที่เป็นอาชีพที่ต้องอาศัยความสวยงามนะคะเช่นคนที่ต้องออกซื้อเอ้ยหรือดารานักแสดงหรือแอร์โฮสเตสอะไรพวกนี้เป็นต้นเหมาะมากเลยอะได้จะเป็นแอร์โฮสเตสใช่ไหมไม่ได้จะเป็นนักแสดงไม่ได้ไม่ได้ วันนี้ไม่เป็นนักแสดงหรอไม่ใช่พวกวันนี้เป็นคนบ้างพวกวันนี้เป็นคนบ้าไม่ใช่นักแสดงแต่ถ้าสมมติว่าผมสามารถทําได้เลยไหมสามารถทําได้เลยก็เดี๋ยวเราตรวจดูฟันผูดูเหงือกคูนกันก่อนถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดีเราก็สามารถที่จะเริ่มสแกนกันได้เรตั้งใหม่เฮ้ยโอเคทําเลยสบายไฟขอทาฟันแค่เนี้ยมาด่าเอาควายไม่ควายไหมไฟโอเคเอาเลยเต็มที่อ่าโอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเอ็กซเรย์ฟันดูก่อนว่าสภาพฟันเรามันเป็นยังไง นี่ใบเสร์มหมอจริงๆหรือว่าถ่ายเอกสารมาวะเนี่ยโคตรเยอะเลยที่หมอโตมาแล้วเก่งใช่ไหมเนี่ยเบียเสร็จแล้ว ยังไงวันนี้ใจดีจังเลยไม่ดีได้ยังไงล่ะเขาเป็นทุกวันตั่นกี่ปีขเขานีมาเรื่องฟันเหยื่อนเนี่ยฮะทำไมเป็นซิกเนเจอร์วะไม่ได้คนเราเพอร์ดิเคชั่นมันต้องเป๊ะเข้าใจป่ะโอกาสเราจะได้เข้ามาอย่างล้นหลามอ่เดี๋ยวมันจะดีแล้วเดี๋ยวมันจะฟันจะกลับไปเป็นปกปติแล้วสาธุวันนี้เราทําอะไรทุกอย่างไปแล้วทั้งเอ็กซารย์วัดช่องฟันถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะมาฟังแผนกับหมอว่าฟันเราอ่ะมันจะเคลื่อนไปเป็นยังไงแล้วก็ใช้เวลาในการติดเครื่องมือเท่าไหร่โอเคก็ตามนั้นนะคะ วันนี้เราก็มาฟังแผงกันนะครับพี่ทาฟันเหรอนะป่าข้ามียเปลป่าข้ามียไม่ใช่อะไรหรอกหมอฟันน่ารักวันนี้ก็เคยแบบว่าไม่ต้องพาได้มาได้บอกไม่ต้องไปเป็นเพื่อนหรอไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรมาคนเดียวได้เดี๋ยวเรามาฟังแผงกันดีกว่าไป ก็เดี๋ยวเริ่มจากการดูจากวิวเอ็กซเรย์ก่อนนะคะนะคะที่ครั้งที่แล้วโดยโรวมก็ดูดีนะคะฟันก็ดูค่อนข้างตั้งตรงโดยประมาณฟันพุดออกไปครบเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นแผนการรักษาของคุณไวะะ้แล้วค่ะก็จะเห็นว่าจํานวนเครื่องมือมีทั้งหมด34คู่1<ม>ึ1 1> ่งคู่โดยประมาณจะใส่ประมาณ10วัน<อ>ก็ประมาณ1ปี 1> <อ>บวกลบนิดนิดฟันก็จะกลับมาสวยงามทีนี้เรามองจากด้านหน้า,นา,นาตรงก่อนรู้สึกแม้เวลายิ้มอ่ะดูปลายฟันยังดูไม่ค่อยเท่ากันเลยทีนี้เอาจากวิวด้านหน้า ก่อนจะให้เห็นระดับปลายฟันก็คือมันก็จะค่อยๆเริ่มไฟนอลแล้วสุดท้ายก็เรียงเรียบตรงจริงๆจัดฟานเป็น3มิติอะค่ะมันเป็นทั้งหน้าหลังซ้ายขวาแล้วก็บนล่างเพราะฉะนั้นต้องทำทุกอย่างให้มันสมดุลกันอันนี้คือก่อนแล้วก็หลังปึ๊บ ฟันก็แบบเรียงตัวสวยงามอันนี้คือแค่แนวมุมข้างหน้านะยังมีมุมที่ความยืดอีกมุมหน้าหลังอีกเอาอันนี้ก่อนทำอะ่นะณับปัจจุบันตอนนี้ของไว้คือเป็นสีน้ําเงินพอใส่คู่ที่หนึ่งปุ๊บจะเริ่มรู้สึกตึงขึ้นเรื่อยๆจะเห็นว่าฟันไวเข้าได้ประมาณ2องถงสามมิลที่เราแพลนกันพอดีครับอันนี้ผมถามนิดน,นึงเหมือนแบบคือปกติดัดฟันอ่ะมันจะเจ็บตึงๆเวลาเราไปเหมือนแบบว่าหาหมอใหม่ๆอ,อ,อันนี้ฟิลลิ่งเหมือนกันไหมครับฟิลลิ่งก็มีความรู้สึกตึงๆแต่น้อยกว่าเยอะก็ประมาณ ันนี้ง่ายๆวันนี้เป็นวันที่เราจะได้รู้ว่าตำนวจเครื่องมือมีประมาณกี่คู่ระยะเวลาในการจัดฟันในเคสของไว้เนี่ยทำมถึงเร็วกว่าเพราะว่าเราเป็นการเริ่มใช้เครื่องมือในการเคลื่อนฟันตั้งแต่วันแรกเลยนะคะมันก็เลยทาให้ระยะเวลาในการจัดฟันเร็วกว่าคือผมต้องมาหาหมอบ่อยไหมเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบทํางาน,นางแบบใช่แล้วก็เดินทางเยอะข้อดีของตัวนี้ก็คือระยะเวลาในการที่มาปรับเครื่องมือมาใส่เครื่องมือกันนะคะค่อนข้างยืดอยู่ได้มากกว่าอันนี้ก็คือ2เดือนค หรือในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆถ้าอย่างเช่นแบบติดเดินทางจริงๆมาหาหมอไม่ได้ก็แวะมารับเครื่องมือแล้วเอาไปใส่ต่อ่อนได้อีกสักครึ่งเดือนหรืออะไรเงี้ยเราค่อยมาเจอกันได้ครับดังนั้นอันเนี้ยผมต้องรออีกกี่อาทิตย์รออีกประมาณ2อาทิตย์ค่ะเครื่องมือจะชิปปิ้งาจากที่อเมริกามาถึงที่ไทยตัวเครื่องมือจะถูกผลิตที่ที่ต่างประเทศที่อเมริกาแล้วก็จะส่งมาเป็นกล่องเครื่องมือเลยให้เราทั้งเซต็ตเลยแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราก็มาติดเครื่องมือกันได้ดังนั้นก็สองอาทิตย์ เพราะเดี๋ยว,วผมมาหาหมอทีนึง<ด>โอเค,คขอบคุณครับสวัสดีค่ะมา วันนี้นะครับครบรอบวันที่หมอนัดแล้วเดวเรามาติดเครื่องมือตื่นเต้นไหก็ตื่นเต้นนะแต่ว่าเฉยๆแหละเพราะว่าเมื่อก่อนเด็กๆเคยดัดฟันมาแล้วแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าดัดแบบนี้มันจะเป็นไงแต่ว่ารู้สึกที่คุยกับหมอที่ผ่านมาก็รู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่าดัดแบบเดิมปะเดี๋ยวไปใส่เครื่องมือดีกว่ารอเขาเรียกก่อนเดินดุ่มๆไม่ได้ยังไงก็เขาเรียกแล้วเมื่อกี้เนี้ยัมแต่มานั่งแบบว่าค่ะสวัสดีค่ะอร่อยเงเออเขาเรียมาเล่าเป็นลูกเร็วเขาเข้าไปได้ปะไม่รู้ว่าเดี๋ยวถามหมอกัน มีอย่างที่หมอบอกคือสัตสี่กู้ตอนนี้หมอจะให้ใส่คู้ละสิบวันเดี๋ยวจะเขียนวันที่ให้ตรงนี้ก็คือดูตามนี้ได้เลยอันนี้คือของเบอร์หนึ่งหม,มอถอดออกมาให้ใหละอ่ามันก็จะมีบนกับล่างที่ใส่แพ็คเข้ามาให้แยกะออกแม้อันไหนบนล่างอ๋ออันนี้บนถูก<อ>ต่ะหลังพิงเลยค่ะอ่าวิธีการใส่ฟันบนนะคะให้อ้าปากแล้วก็วางตรงตรงที่ฟันอย่างนี้วางให้ตรงส่วนโค้งฟันอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆกดฟันหน้าลง เห็นไหมพอกดฟันหน้าลงปุ๊บข้างๆ้ามันก็จะค่อยๆลงล็อกของมันแล้วล่ะกึ๊กจะมีเสียงกึ๊แค่นี้เองอันล่างก็เหมือนเดิมวางคว่ำแล้วก็ค่อยๆกดฟันหน้าลงไม่ยากพอกดลงปุ๊บข้างๆาก็ค่อยๆเถิดพอใส่เครื่องมือด้วยมือเสร็จแล้วต้องกัดยางต่อกัดเลยค่ะหลังกัดยางรู้สึกแน่นขึ้นไหมคะอ่าอ้าปากเลยค่ะทีนี้ใส่ด้วยมือเสร็จสำคัญที่สุดคือการกัดยางไล่เลยค่ะหน้าหลังหลังมาหน้าให้ลงล็อกมันจะรู้สึกแน่นขึ้นอีกหน่อย วิธีการเช็คว่าเครื่องมือแน่นยังเช็คด้วยตัวเองง่ายๆค่ะย,ย,ย,ยิงฟันนิดนึงแล้วดูปลายฟันเห็นไหมถ้าถูก<อ>ซี่มันมีปลายใสๆที่เท่าเากันถูกซี่แสดงว่าถูกต้องอ่ะต่อมาจํานวนชั่วโมงยีิบสองชั่วโมงต่อวัน <c oughs> แปลว่ามีเวลากินข้าวเวลาสามมือ <c oughs> มือหนึ่งประมาณ40นาทีหรือไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแต่หมอขออย่างน้อยอ่ะยี่สิบถ้าดีที่สุดคือยีิบสองแต่คือพยายามอยากให้น้อยกว่า20ชั่วโมงถ้ามีบุฟเฟ่ต์ก็พยายามรีบกินให้จบ แต่ว่าจำนวนชั่วโมงคือสำคัญมากแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการกัดยางเดี๋ยวเนี่ยจะเริ่มใส่ไปใส่เครื่องมือไปสักประมาณสองสามวันจะเริ่มสุดโอ้ถอดล้วมทอนหรอเอเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฟันแน่เลยแต่เปล่านะฟันยังเคลื่อนอยู่นะคะต้องพยายามกัดยางทุกครั้งมันจะได้แนบกับฟันแล้วเครื่องมือที่ถอดตอนกินข้าวอะ่ะไม่ให้ห่อทิชชู่นะไม่ปกตี<ด><ำ>เวลานะแบบ ขอดีเทนเนอร์ใส่ทิชชู่คือหายตลอดเลยไม่งั้นสาบศูนแน่ร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่าไม่รู้เจอไปแล้วกี่คู่ใช้ใส่กล่องนี้เพราะฉะนั้นกล่องนี้หมอให้ผเป็นประหนึ่งกระเป๋าสะตางค์เบอร์สองแล้วยางเจ้ายางคู่สองอันนี้นะคะก็6กติดตัวไปด้วยในกล่องเลยมมันเห<อ>มือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ว่ามันมีการเคลื่อนที่ของฟันอยู่ซึ่งมันโอเคมากๆในการที่เราจะถ่ายคลิปทํางานหรือออกไปแบบเจอพบปะประชาชนทีนี้การทำความสะอาดก็คือแปรงด้วยยาสีฟันธรรมดาน้ํายา บ้วนปากห้ามแช่เด็ดขาดเพราะว่ามันจะทําให้เครื่องมือเกิดการแบบเสียหายอะไรงี้ขึ้นมาได้แต่เราก็บ้วนใช้น้ํายาบ้วนปากใช้น้<ะ>าํายาบ้วนปากกับฟันได้แต่แค่อย่าไปใช้กับตัวเครื่องมือถ้าเป็นน้าเปล่าไม่ต้องถอดนะคะแต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มเย็นจริงๆตามทฤษฎีเขาก็ให้ถอดกินนะแต่บางทีถ้าเราอยากจะติบบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยถ้ายังพออาลลอาลวยให้ดื่มจากหลอดได้ก็โอเคแต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มร้อนบอ,อกว่าถอดออกก่อนดีกว่าเช่นชาร้อนกาแฟร้อนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เครื่องมือ มันอาจจะมีการติดสีได้เป็นเรื่องปกตินะคะก็สามารถทำความสะอาดโอเคเรียบร้อยได้ครับเป็นไงตอนนี้ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างมันแบบม,มันคือตึงๆนิดนึงแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันน่าจะชินแหละนี่หมอให้ไปหมอจะเขียนระบุให้เลยว่าใส่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งเจอกันสิ้นเดือนหน้าโอเคครับหมอโอเคอค่ะโอเคทั้งนั้นขอบคุณมากครับสวัสดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะสอฟฟฟันอยู่ที่นี่แล้วก็ทําฟันอยู่ที่นี่ประจํานะคะแล้วก็ขูดหินปูนุดฟันรักษารากแม้กระทั่งปลูกรากเทียมก็ยังมีฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะทําฟันแบบพวกเรานะคะหาที่ทําฟันแบบปลอดภัยสะอาดทีหมอหน้ารักและเทคนิคที่ไปไกลโกนาซาก็มาที่ เดนเตอไลน์ได้นะคะอยู่ที่สุกุมวิท39หาง่ายมากเลยเข้ามาในซอยแล้วเจอเลยหรือมาไม่เจอก็โทรถามเอาง่ายกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า1ปีตามแผนที่หมอได้วางไว้ให้ก็เดี๋ยวดูกันว่าฟันของผมอะ่ะจะเข้าที่สวยงามเป็นยังไงแล้วนี่ก็เครื่องมือก็พร้อมใส่เปลี่ยนทุกๆ1อาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวออกมาหาหมอใหม่ ได้ล้ลตาม <Okay. S 1> น,นนนัะะคกะ็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์แชรชรชรไปเยอะๆแล้วก็อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับถูกต้องแล้วใครที่กำลังอยากจะจัดฟันหรือว่าทำฟันนะคะก็ตามเรามาได้เลยโอเคคลิปนี้ไปละบาย Uh...